แต่ มีศิษย์เก่าที่จบจากสถาบันนี้มาทำงานที่ภาคตะวันออก ระยองจันทร์ตราดเนี่ยเป็นจำนวนมาก เราจึง รวมตัวกันเพื่อจิตอาสาช่วยเหลือสังคมนะครับ เราจะ ทำได้ที่พอที่เราจะทำได้กิจกรรม ชมรมของเรานี่เพิ่งสร้างขึ้นมาได้เพิ่งเริ่มได้2 ปีนะครับครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่2ครั้งแรกเราจัดที่โรงเรียนวัดถนนกะเพราที่อำเภอแกลงปีที่แล้ว มาปีนี้ เราเห็นว่า โรงเรียนหลังเขาเนี่ย มีความกันดารปี ต้องการความช่วยเหลืออีกมากทางชมรมศิษย์เก่าช่างกลขสทบภาคตะวันออก นะครับแล้วก็ บริษัทห้างร้านต่างๆได้ให้เกียรติมาร่วมงานในวันนี้นะครับ ผมขอขอบคุณ พี่น้องชาวช่างกลขสทบภาคตะวันออก และก็ผู้ที่มีอุปการะคุณที่มาร่วมในงานวันนี้ มีหลายหน่วยงานไม่สามารถที่มา กล่าวเอ่ยในที่นี้ได้นะครับขอกราบขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านและก็ ยินดีต้อนรับ พี่น้องทุกท่านที่มาร่วมในงานวันนี้ครับขอเชิญร่วมกิจกรรมกันอย่างสนุกสนานและขอให้นักเรียนทุกคนมีความสุขวันนี้ให้มากๆครับสวัสดีครับ